สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามที่ดินบ้านสวนวิวเขานะครับกับคุณสามารถนะครับวันนี้สามารถนะครับอัปเดตนะครับในพื้นที่ให้ทุกท่านได้ชมนะครับเป็นที่ดินวิวสวนนะครับเป็นที่ดินวิว บ้านสวนนะครับวิวเขานะครับฝั่งนี้เป็นเขาใหญ่นะครับนี่ครับฝั่งทางนี้เป็นเขาใหญ่นะครับก็ ตอนนี้นะครับว่างอยู่1แปลงสุดท้ายเท่านั้นนะครับ1แปลงสุดท้ายเท่านั้นขนาดพื้นที่200 ตารางวานะครับท่านที่สนใจนะครับก็ไม่ควรพลาดโอกาสกับโครงการนี้นะครับ ที่ดินบ้านสวนนะครับตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับเดี๋ยวเราอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมนะครับพร้อมๆกันด้านหน้านะครับ โซนนี้นะครับเป็นโซน A นะครับโซน A ที่เราแปลงสุดท้ายเมื่อกี้นะครับที่ลูกค้ามาวางจองไปนะครับ A1 A2 A2 A3 นะครับขนาดพื้นที่ก็1ไร่นะครับหรือว่า400ตารางวานะครับส่วนแปลงนี้นะครับหลังจากที่ลูกค้านะครับทำสัญญาเสร็จนะครับก็เขาขุดให้เลยนะครับนี่ครับ เราบริการขุดสระให้ฟรี1สระเลยนะครับนี่ครับ ก็พื้นที่นะครับ400ตารางวานะครับเราขุดสระประมาณสัก1งานนะครับ1งานนำดินนะครับนำดินที่ขุดได้นะครับขึ้นมาปรับถมในพื้นที่นะครับประมาณสัก3งานนะครับก็จะได้ดินเต็มเสมอนะครับเสมอนี่ครับเสมอแนวถนนเลยนะครับโครงการนี้นะครับเราไฟฟ้าประปาเรามีให้นะครับ พร้อมเลยนะครับท่านที่สนใจนะครับก็ไม่ควรพลาดโอกาสนะครับกับโครงการนี้นะครับที่ดินบ้านสวนอำเภอบ้านพริกจังหวัดนครนายกนะครับอำเภอบ้านพริกบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับขนาดพื้นที่นะครับแปลงที่ว่างอยู่นะครับ200ตารางวาครับ B10 นะครับก็ราคาอยู่ที่ 570,000 บาทนะครับซื้อสดนะครับนัดโอนโฉนดกันเลยนะครับหรือว่าท่านต้องการซื้อผ่อนนะครับก็วางดาวสัก 100,000 บาทนะครับแล้วก็ทำสัญญาผ่อนกับทางโครงการของเรานะครับผ่อนขั้นต่ำประมาณเดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นนะครับนี่ครับอัปเดตบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ฟรีนะครับฟรีขุดสระให้นะครับแล้วก็ท้ายแปลงนะครับท้ายแปลงเรามีลำรางให้นะครับให้มีน้ำใช้ในการเกษตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูท้ายแปลงกันนะครับ เดินมาดูท้ายแปลงกันนะครับพร้อมๆกันนะครับอยู่ใกล้ๆวัดนะครับใกล้ๆชุมชนใกล้ๆโรงเรียนใกล้ๆอบตนะครับในพื้นที่นะครับนี่ครับมีชุมชนวัดหนองคันจามอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ ก็ที่ดินของเราอยู่ใกล้ๆกับ ตลาดบ้านนานะครับประมาณสัก6 กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับอัปเดตในพื้นที่ให้ทุกท่านได้ชมแปลงนี้นะครับที่ลูกค้าได้จับจองไปเมื่อกี้นะครับก็ A3 นะครับ A3 200 ตารางวาแล้วก็ A2 อีก200 ตารางวานะครับ ลูกค้าจองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซื้อสดนะครับลูกค้าซื้อสด นะครับนัดโอนโฉนดกันได้เลยนะครับส่วนแปลงนี้นะครับแปลง A1 นะครับ A1 ลูกค้าทำสัญญาเสร็จก็เข้าปลูกสวนนะครับปลูกสวนปลูกกล้วยนะครับ นี่นะครับแปลงนี้นะครับ นี่นะครับแปลง A1 นะครับลูกค้าทำสัญญาเสร็จลูกค้าก็เข้าใช้ประโยชน์เลยนะครับส่วนแปลงนี้นะครับที่ลูกค้าเพิ่งวางจองไปนะครับ A2 นะครับ A2 200 ตารางวานะครับนี่ครับ A2 200 ตารางวาแล้วก็ A3 อีก200 ตารางวานะครับรวมเป็น400 ตารางวาหรือว่า1ไร่นะครับลูกค้าซื้อสดนะครับ ก็นัดโอนโฉนดกันนะครับ ด้านท้ายแปลงนะครับด้านท้ายแปลงเราออกแบบเป็นลำรางนะครับเพื่อให้ทุกท่านนะครับมีน้ำใช้ในการเกษตรนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังของแปลงกันนะครับ นี่นะครับ ดินดำมากนะครับที่นี่ ดินอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ก็แปลงตัวอย่างของเรานะครับ ที่เราปลูกถั่วปลูกบวบนะครับ เราไม่ได้ซื้อดินนอกเลยนะครับ เราใช้ดินภายในโครงการนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี ลำรางให้นี่นะครับ น้ำใสแจ๋วเลยนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ โครงการนี้เราให้จริงให้เยอะให้มากด้วยนะครับ นี่ครับ มีลำรางมีน้ำให้ใช้ตลอดทั้งปีนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ก็แปลงสุดท้ายนะครับ B10 นะครับ200 ตารางวานะครับ ก็ติดต่อที่คุณสามารถได้เลยนะครับ 087 807 9350 นะครับ บ้านสวนวิวเขาตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ